สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่กระชั้นชิดนะครับเพราะว่า มันมีมัน มันมีอาการหัวร้อนเกิดขึ้นในหัวนะครับก็อยากจะระบายนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์หลังเกมแล้วกันนะครับที่ อยู่บนรถนะครับ กำลังขับรถไปทำงานนะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนก็ลุกมาดูนะครับซึ่งลูกชายก็ไปสบายด้วยแต่ว่าลุกขึ้นมาดูฟุตบอลนะครับตอนตีสามสุดท้ายก็ผลก็ไม่เป็นตามคาดนะฮะ ถ้านักเตะของเราทำไม่ดีหรือว่าโค้ชของเราทำไม่ดีก็ต้องติก็ต้องชมเป็นธรรมดานะครับผมแต่ไม่มีนะครับที่ช่องของผมจะมีการไล่โค้ชนะครับไม่มีการด่าโค้ชและไล่โค้ชนะฮะทำผิดก็ต้องติก็ต้องว่าก็ต้องด่าเป็นเรื่องปกติแต่ไม่มีการไล่โค้ชนะผมบอกไว้ก่อน ซึ่งมันมีหลายคนนะครับที่เป็นแฟนของทีมอื่นแหละมาเข้ามาคอมเมนต์ในเพจนะครับว่า เนี่ยพอทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็ไล่โค้ชไล่โค้ชทำดีก็ชมอวยกันเข้าไป ทำดีก็ต้องชมเป็นเรื่องปกติครับเพื่อให้เขามีกำลังใจครับ ทำไม่ดีก็ต้องว่าก็ต้องด่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า ผมไม่เคยไล่โค้ชผมบอกเลย ผมให้กำลังใจทีม นักเตะในทีมทุกคนนะครับผมอ่ะ เข้าสู่ในเกมนะครับในเกมนะครับเมื่อคืนเราเปิดบ้านนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแพ้ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความผิดพลาดของ แต่ว่าผู้ตัดสินก็ไม่ใช่ก็ก็ก็เขาตัดสินมาแล้วก็ตามนั้นแหละฮะแล้วก็กองหลังนะครับซึ่ง ลูกที่สองก็ไม่น่าจะเสียนะครับลูกที่แพ้เนี่ยคือ ก็ไม่เข้าบอลนะครับปล่อยให้เขาได้ยิงโล่งๆนะครับ มีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับผมเอาประเด็นแรกเจาะจงไปที่หนึ่งคนเลยนะฮะ ก็คืออองโตนี่มาเซยาวนะครับ กองหน้าเบอร์เก้าของเรานะครับซึ่ง ไม่มีความเหมาะสมที่จะใส่เบอร์เก้าเลยนะครับก็ฟอร์มย่ำแย่ที่สุดแล้วนะฮะ ไม่มีการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้เลยนะครับทำบอลเสียมาเยอะพอสมควรนะครับต่อบอลไม่ได้ นะครับ และท้ายสุดนะครับผมเอ่อโอเลกุนนาร์โซชานะครับก็ไม่เปลี่ยนตัวออกนะครับผม เลือกที่จะเก็บเขาไว้นะครับแล้วมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ส่งคาวานี่ลงมาแทนไม้เขียวนะครับซึ่งไม้เขียวก็มีความวูบวาบอยู่แล้วแต่ว่า ก็เปลี่ยนเอาคาวานี่ลงมาแทนไม้เขียวนะครับแล้วก็ต้องจับ มาคาเลสฟอร์ดนะครับ ซึ่ง ตอนตอนที่อยู่ฝั่งซ้ายเขาเล่นดีนะแต่พอ คาวานี่ลงมาก็จำเป็นจำเป็นต้องอยู่ฝั่งขวาซึ่งก็หายจากเกมไปเลย ไม่สามารถเลี้ยงตัดกองหลังได้เลยนะฮะ ด้วยตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือฝั่งซ้ายนะครับ แต่พอมันสยาวอยู่นะครับเขาก็ต้องจำเป็นไปอยู่ฝั่งขวาซึ่ง หมดครับ พิษสง ริมเส้นไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ บวกกับการที่อเลสเตเลสนะครับซึ่งเป็นสำรองนะครับบ่อยๆนะครับก็ไม่สามารถประสานงานกับอองโตนี่มาเซยาวได้แล้วก็มาคาเลสฟอร์ดได้นะครับ ทำให้ เราบุกเขาไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็บวกกับต้องให้เครดิตของฝั่งทีมเยือนด้วยครับที่ สามารถที่จะ ลงมา pressing นะครับเด็กในแดนของตัวเองแล้วก็ ปิดการทำเกมของแมนยูได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับเล่นดีมากๆนะครับรอสวนกลับแล้วก็เล่นดีจริงๆนะฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็ในเมื่อแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวค่อนข้างจะช้าแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับก็ยังเปลี่ยนตัวช้าเหมือนเดิม และที่สำคัญคือโซชาก็ประมาทคู่แข่งเกินไปนะครับโดยที่ rotation นักเตะหลายคนลงมานะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจได้นะครับว่ากองหลังเนี่ยคือบายี่ก็เจ็บเอ่อเลิฟ ลินเลิฟก็ต้องเอาเก็บไว้สู้กับอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องส่งตัวเซบี้ลงมาซึ่งเขาก็พลาดวันนี้นะครับ ก็แย่เลยนะครับ เฮ้ย ทีมแพ้ก็ต้องวิจารณ์ก็ต้องดุเป็นธรรมดานะครับ คือถึงเวลาหรือยังที่ที่อามัดตาเล่นะครับจะโดนดันขึ้นมาเป็น แนวรุกฝั่งขวานะครับแล้วก็จับมาคาริฟอร์ดมาอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งตำแหน่งที่ถนัดของเขานะครับ แล้วก็เอา เอดิสันคาวานี่เป็นหน้าเป้านะครับสามประสานตัวหน้าที่ผมว่าน่าจะลงตัวนะ แล้วก็พักมาคัดเอ่อพัก อองโตนี่มาสยาวไปยาวๆนะครับไปปรับทัศนคติ ไปจูนกับเพื่อนเยอะๆซ้อมกับเพื่อนเยอะๆคุณทำบอลเสียคุณก็ไม่ไล่ คุณก็เดินเป็นหน้าทำทำหน้าถอดใจโดนแย่งบอลก็ คุณก็เดินต่อ เป็นอย่างนี้มาหลายนัดมากนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเป็น <laughs> โอเล่กุนน่ามาสยาวหรือเปล่ามันเขาเป็นลูกโซชาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ลงมาตลอดแล้วก็ คือเข้าใจนะพยายามโซชาพยายามให้โอกาส แต่ว่าบางบางครั้งอ่ะมันให้โอกาสมากเกินไปจนเกมมันเสียจน จนเราเสียเปรียบอ่ะมันก็ไม่ไหวนะฮะ คลิปนี้ก็ ระบายความหัวร้อนประมาณนี้นะครับอาจจะไม่มีภาพอาจจะไม่มีอะไรให้ให้ให้ดูนะครับแต่ว่า อาจจะ ฟังเกมบนนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดทัวร์จะลงผมจะว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เชิญได้เลยครับผมพร้อมนะฮะก็คือ เราเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทีมเราเล่นไม่ดี ทีมเรา จัดทีมไม่ดีก็ต้องบ่นก็ต้องดุก็ต้องว่าเป็นธรรมดานะครับจะให้ แฟนทีมอื่นมาดุมาด่า ผมก็ไม่ค่อยจะยอมนะแล้วก็ ยิ่งสำคัญนะครับอาทิตย์ย้ำนะครับว่าผมไม่เคยด่าโค้ชไม่เคยไล่โค้ชออกไม่เคยด่าโค้ชให้ โอเลเอาโอเลเอาไม่มีนะครับเพราะว่า เราให้กำลังใจทีมนะครับติเพื่อก่อนะครับติเพื่อให้เขามีความพัฒนามากขึ้นนะครับ หลายๆหลายๆช่องก็เป็นแบบนี้นะครับผมว่าทุกคนนะครับ รักในสโมสรนี่แหละผมก็รักในสโมสรแมนยูนี่แหละในเมื่อเราทำไม่ดี เราก็ต้องดุก็ต้องว่าเป็นธรรมดาเรามองเห็นอะไรที่ เราบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างเรามองเห็นในอะไรสิ่งที่ที่เขาที่โค้ชไม่เห็น ก็ควรจะจะสื่อออกไปนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้นะครับ ถ้าไม่ชอบหรือยังไงก็ติชมผ่านคอมเมนต์มาได้ผมพร้อมที่จะตอบผมพร้อมที่จะคุยด้วยนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าทุกคนหัวร้อนเหมือนกันแหละ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงไปเจอกันนัดหน้าครับ เจอที่นัดที่เราสู้กับอาร์เซนอลนะครับผม สวัสดีครับ